สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มีชาวต่างชาติหลายคนมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย คุณอาเซนแห่งช่อง Life Love Thailand เป็นต่างชาติคนหนึ่งที่มาอยู่เมืองไทยมากกว่า สิบ ปีค่ะ ช่องเขาแนะนำประเทศไทยและทุกอย่างของไทย หลายคนได้ถามเขาว่าทำไมถึงชอบมาอยู่เมืองไทย
Well, besides the food, the culture and the weather, one of the most important reasons is the honesty of Thai people.
หนึ่งในเหตุผลของเขาที่สำคัญที่สุดคือความซื่อสัตย์ของคนไทยค่ะ ทำให้ประเทศไทยมีความน่าอยู่และปลอดภัย วันนี้เขาทำการพิสูจน์ความซื่อสัตย์ของคนไทยด้วย และเล่าถึงประสบการณ์ตรงที่เขาได้เจอกับตัวเอง มาดูกันค่ะว่า คนไทยซื่อสัตย์จริงหรือ และประเทศไทยปลอดภัยจริงหรือไม่ ตอนนี้เขาอยู่ย่านสยามสแควร์ค่ะ ที่มีคนเดินพลุกพล่านมากแห่งหนึ่ง เขาได้ใส่เงิน สามพัน บาท บัตรรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที และบัตรศูนย์อาหารไว้ในกระเป๋าเงิน จึงมีค่าพอประมาณ เขาลองวางมันบนถนน แล้วเอา action cam ไปซ่อนไว้ในกระเป๋าเป้อีกใบหนึ่ง แล้วออกไปเดินเล่นที่ห่างออกไป ผลจะเป็นอย่างไร เขาหวังว่าผลออกมามันจะโอเค วันนี้คนมาเดินสยามมาก จึงเป็นการดีสำหรับการทดสอบ
Check this out, guys, you won't believe this. This girl saw the wallet, she started shouting because it's so crowded, so busy, maybe I cannot hear. And of course, she picked it up and gave it.
มีหลายสถานที่ในเมืองไทยที่มีคนแน่น เช่นร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า คนไทยมักชอบจองโต๊ะนั่งด้วยการวางของมีค่าไว้ วันนี้ที่ร้านแมคโดนัลล์เขาจองโต๊ะด้วยการวางแม็กบุ๊ก โทรศัพท์มือถือ รวมแล้วราคา สองพัน ดอลลาร์ค่ะ แล้วตรวจสอบสิ่งที่จะเกิดขึ้น ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาเดินไปต่อแถวซื้อไอศกรีม วันนี้มีคนรอต่อแถวมากจึงใช้เวลานานหลายนาทีกว่าจะได้ไอศกรีม เกิดอะไรขึ้นกับของมีค่าบนโต๊ะ ปรากฏว่าของมีค่ายังอยู่ที่เดิม นี่คือเมืองไทย ไม่มีปัญหาถ้าลืม อะไรมักจะได้กลับคืนมา แต่คุณอาเซนได้เตือนว่า อย่าลองตามเขา เพราะอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมทุกครั้ง เราขอขอบคุณช่อง Life Love Thailand ที่ให้ช่องสาระสารู้ได้ทำคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะ สยามสแควร์อยู่มานาน ห้าสิบแปด ปี เป็นแหล่งรวมวัยรุ่นทุกยุคสมัย เมื่อเวลาเปลี่ยนและวัยรุ่นเปลี่ยน สยามสแควร์ก็เปลี่ยนไป เริ่มต้นจากเป็นศูนย์การค้าแบบตึกแถว มีโรงภาพยนตร์ จนประเทศไทยประสบวิกฤตต้มยำกุ้ง ทำให้ร้านปิดกิจการไปจำนวนมาก จนต้องพัฒนาพื้นที่สยามสแควร์ซอยสี่ ให้เป็นศูนย์รวมวัยรุ่น มีลานกิจกรรมและลานน้ำพุ เรียกว่าเซ็นเตอร์พอยต์ เปิดบริการปีเดียวกับที่มีรถไฟฟ้า บี ที เอส ทำให้การเดินทางมาที่นี่สะดวกมากขึ้น กลายเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่ มีร้านค้าร้านอาหารจำนวนมาก และกลับมาคึกคักอีกครั้ง จนมาถึงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมือง จนนำไปสู่การสลายการชุมนุม ทำให้พื้นที่โดยรอบของสยามสแควร์ได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ ต้องทุบตึกทิ้ง พัฒนาใหม่ และมีการพัฒนาตลอด กลายเป็นสยามสแควร์วัน สยามสแควร์จึงคงเป็นศูนย์กลางวัยรุ่นในปัจจุบัน มีถนนคนเดินที่สยามสแควร์ซอยเจ็ด เปิดให้เดินทุกวัน มีการนำสายไฟลงดิน มีตึกใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยว สวนในแนวราบ และสวนลอยฟ้าบนตึกสูง ทำให้มีบรรยากาศเหมือนอยู่เมืองนอก มีพื้นที่สาธารณะเชิงพาณิชย์ที่ชี้นำสังคมได้ เด็กๆมีพื้นที่แสดงออกได้หลายกิจกรรม คนมีอิสระในการเข้ามา โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อของ ร้านค้าสองข้างทาง เชื่อมต่อกันทุกพื้นที่ มีร้านค้าที่เข้าถึงความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่ม การพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง ทำให้สยามสแควร์คงความเป็นขวัญใจวัยรุ่นมาตลอด ห้าสิบแปด ปี และเขามีประสบการณ์ตรงอีกครั้งที่อยู่บนรถแท็กซี่ ได้ลืม ไอโฟน ไว้ วันถัดมาโรงแรมแจ้งเขาว่ามีคนนำ ไอโฟน มาคืน นี่คือประสบการณ์บนรถแท็กซี่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และคนไทยเป็นอย่างที่เห็น ซื่อสัตย์จริงๆ เมื่อคุณอยู่ในประเทศไทย คนไทยจะช่วยเหลือชาวต่างชาติแน่นอน ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ที่ภูเก็ตเขาก็มีประสบการณ์ดีเช่นเดียวกับกรุงเทพ ในวันหนึ่งที่ได้ใช้บริการรถแท็กซี่ เขาได้โต้เถียงกับคนขับเกี่ยวกับค่ารถที่แพงไปเพียงหนึ่งร้อยบาท จึงลืมกระเป๋าเงินทั้งหมดไว้บนเบาะรถ เมื่อรถออกไปจึงนึกขึ้นมาได้ กระเป๋าเงินและบัตรเครดิตอยู่บนรถ เพียงแค่สองนาที รถคันนั้นก็วนกลับมา และมอบกระเป๋าเงินคืนให้เขาเขาได้รับกระเป๋าเงินที่มีเงินครบ หกพัน บาท ทั้งที่เพิ่งเถียงกันด้วยเงินเพียง หนึ่งร้อย บาท เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆในไทย คุณอาเซนอาศัยอยู่ในคอนโดค่ะ มีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ไทยเป็นสถานที่ปลอดภัยจริงๆ คือคนส่งของวางของไว้ที่จุดรับของคอนโด สินค้าจะอยู่ที่นั่นนาน โดยไม่มีใครแตะมัน นอกจากเจ้าของจะเอามันไป เป็นหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยซื่อสัตย์แค่ไหน ไม่มีใครหยิบไป ไม่ต้องรีบร้อนไปเอา จึงแสดงให้เห็นว่าการอยู่อาศัยในประเทศไทยปลอดภัยแค่ไหน โดยรวมแล้ว เขาคิดว่าประเทศไทยและคนไทยมีความซื่อสัตย์ การไปสถานที่ใกล้ๆบ้าน เช่นตลาดและห้างสรรพสินค้า คุณอาเซนใช้รถสกูตเตอร์ เพราะการจราจรในกรุงเทพรถติด หลายๆ ครั้งเขาจอดทิ้งไว้โดยไม่ล็อก แล้วออกไปซื้อของตลาดข้างๆ รถไม่เคยหาย วันนี้เป็นความคิดที่ดีที่จะทิ้งรถไว้ ผ่านไป สามสิบ นาที มาดูกันว่าสกูตเตอร์ยังอยู่หรือไม่ ไม่มีใครแตะต้องมัน สกูตเตอร์ยังอยู่เหมือนเดิมเมื่อกลับมา เขายังบอกอีกค่ะว่า ส่วนมากไม่มีใครเอาไป แต่อย่าลอง เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่า พวกเขาจะเอารถสกูตเตอร์คุณไปวันไหน เรามาฟังความคิดเห็นผู้ชมว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ความคิดเห็นแรกค่ะ ฉันเป็นคนไทย แต่ขอบอกว่าไม่ใช่คนไทยทุกคนเป็นคนดี อยากให้ชาวต่างชาติระวังตัว โดยพื้นฐานแล้วคนไทยพยายามที่จะเป็นคนดี แต่มีบางคนไม่เป็นเช่นนั้น ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ทดสอบและนำเสนอสิ่งดีๆของคนไทย คนไทยส่วนใหญ่เป็นคนดี ไม่คิดอยากได้ของคนอื่น แต่ยอมรับว่ามีคนไม่ดีอยู่ด้วย ฉะนั้นอย่าทดสอบแบบนี้บ่อยๆ เพราะคุณจะต้องเจอสิ่งที่ไม่ดีเข้าสักวัน ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ผมไปกรุงเทพหลายครั้ง คนที่นั่นซื่อสัตย์มาก ประสบการณ์ของผมเคยพักในอพาร์ตเมนต์เป็นเวลาสามสัปดาห์ แม่บ้านมาทำความสะอาดสัปดาห์ละครั้ง ไม่มีตู้เซฟในห้อง ผมทิ้งแล็ปท็อปไว้ รวมทั้งพาสปอร์ตและเงิน เมื่อกลับมาทุกอย่างอยู่ครบ คนไทยซื่อสัตย์จริงๆ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ไทยเป็นประเทศท่องเที่ยวที่มีหลายเชื้อชาติมาอยู่รวมกัน รวมทั้งแรงงานเพื่อนบ้าน ดังนั้นสิ่งของของคุณอาจสูญหายได้ ในช่วงเทศกาลท่องเที่ยว มักมีนักล้วงกระเป๋ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ไม่มีอะไรดีเท่าความซื่อสัตย์ หากคุณทำสิ่งนี้ในสหรัฐอเมริกา คุณอาจไม่ได้ของมีค่าคืนมา ผมชอบที่คนไทยมีความซื่อสัตย์ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่ายินดี ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ฉันลืมแล็ปท็อป กระเป๋าสตางค์ และพาสปอร์ตไว้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในระยอง เมื่อนึกขึ้นได้ก็กลับมากรุงเทพแล้ว นอนไม่หลับทั้งคืน วันรุ่งขึ้น กลับไปพบว่าทุกอย่างอยู่ครบ เจ้าของร้านไม่ยอมรับเงินจากฉันด้วย ฉันจึงซื้ออาหารให้เขา ซึ่งเขาพอใจ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ผมเคยหลงทางในสถานีรถไฟฟ้า เลยถามคนไทยว่ารถไฟไปอโศกไหม เขาตอบว่าโน แล้วชี้ลงไปข้างล่างว่าอโศกนี่ พอเข้าไปในรถ พวกเขาผลักผมออกมา มีคนไทยคนหนึ่งบอกว่าที่นี่คือสถานีอโศก พวกเราจึงขำกันใหญ่ ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้ค่ะ มีสิ่งเดียวในไทยที่คุณจะถูกขโมย คือผู้หญิงไทยจะขโมยหัวใจของคุณ ท่านผู้ชมคะ ฝั่งต่างชาติพูดถึงความปลอดภัยในประเทศไทย และความซื่อสัตย์ของคนไทยแล้ว ท่านผู้ชมรู้สึกอย่างไรเชิญได้ในกระดานคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ช่องสาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ